น้องชื่ออะไรนะจ๊ะ
ส้มโอค่ะ
น้องส้มโออายุเท่าไหร่ลูก
19 ปีนี้ค่ะ
19เนาะเป็นสิวมากี่ปีแล้วลูก
หนูเพิ่งมาเป็นช่วงหลังๆตอนประมาณ 2-3 เดือนค่ะ
อ๋อเพิ่งเป็น2-3เดือนเหรอคะหนูเป็นคนจังหวัดไหน
ค่ะ เชียงใหม่ค่ะ
อ๋อเชียงใหม่แต่เพิ่งมาเป็น2-3เดือนนี่หนูได้ย้ายที่อยู่หรือเปล่าลูก
ใช่ค่ะ ไม่ได้ย้ายค่ะ
แล้วหนูได้ใช้อะไรแปลกๆมาไหมคะเครื่องสำอางอะไรได้เปลี่ยนอะไรมาไหมลูก
ไม่ค่ะ
เอ๊ะแล้ว2-3เดือนมันจะต้องมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงแล้วมันเลยทำให้หนูเป็นสิวขึ้นเต็มหน้าแบบนี้เนาะปกติแล้วหนูไม่เป็นเลยเหรอคะลูกมันเป็นผดๆเต็มหน้าแดงๆเต็มหน้าแบบนี้เลยมันเหมือนอาการแพ้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าหนูไม่ได้เปลี่ยนเครื่องสำอางเลยไม่ได้เปลี่ยนที่อยู่อาจจะเกี่ยวกับ
ใช่ค่ะ
PM 2.5 ที่มันเยอะณตอนนี้เนาะตอนนี้ PM 2.5 เยอะมากและทำให้คนเกิดอาการเป็นผดผื่นแพ้แดงๆแบบเนี้ยเพราะว่าหนูเป็นผดผื่นเม็ดเล็กๆเต็มเลยแล้วก็แดงอักเสบแม่ว่าเกี่ยวกับ PM 2.5 ณตอนนี้นะคะน้องพักที่บ้านหรือที่หอลูก
ค่ะ ที่บ้านค่ะ
ที่บ้านเลยเนาะ
ค่ะ
ที่บ้านหนูเป็นบ้านไม้ด้วยเปล่าคะ
บ้านปูนค่ะ
โอเคถ้าอย่างงั้นชัดเจนเลยว่าน่าจะเกี่ยวกับ PM 2.5 ณตอนนี้นะคะเพราะว่าน้องเพิ่งเป็นได้ประมาณ3เดือนเองเนาะช่วงนี้ฝุ่นเยอะมากลูกลูกขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยไหมคะ
ขี่ค่ะ <chuckles>
เออยิ่งขี่มอเตอร์ไซค์เจอฝุ่นเนี่ยนะคะลูกมักจะเป็นผดผื่นอาการแพ้เนี่ยเยอะมากเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ ลูกสาวคลีโอจะเคลียร์สิวอุดตันออกให้ออกได้เฉพาะเม็ดที่หัวเปิดนะคะออกได้เฉพาะเม็ดที่หัวเปิดแล้วก็เราจะไม่เค้นมันนะลูกนะเราจะต้องค่อยๆทาครีมนะคะตัวเปิดหัวสิวแล้วก็ค่อยๆมาเคลียร์ออกนะลูกมันจะได้ไม่เหลือรอยเนาะมันจะได้ไม่เหลือรอยสิวนะคะเราจะใช้เข็มสะกิดหัวสิวเบาๆลูกถ้าเจ็บบอกนะคะลูก
ค่ะ
เพราะมันเม็ดเล็กมากนะคะเนี่ยเคลียร์ออกหมดเลยพี่จะค่อยๆเอาออกให้นะคะทนไม่ไหวบอกนะถ้าไม่ไหวบอกนะลูก
ไหวไหมคะ
ได้ค่ะ
การเคลียร์สิวเป็นหนึ่งในขั้นตอนของการรักษาสิวไม่ใช่ทั้งหมดนะคะเราจะต้องทำความสะอาดผิวเคลียร์สิวและใช้ครีมเป็นหลักเนาะใช้คลีโอครีมเป็นหลักเพื่อที่จะลดสิวและป้องกันการเกิดใหม่ของสิวถ้าผิวของเราแข็งแรงนะคะเราจะเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำยากขึ้นเนาะของน้องเนี่ยเป็นผดผื่นที่เกิดจากอาการแพ้เนี่ยลูกแล้วหนูทาครีมอะไรบ้างคะทุกวันนี้คะ
ใช้ครีมของ Eucerin อย่างเดียวค่ะ
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่าหนูอ่ะไม่ได้ทากันแดดนะคะ รอยแดงเนี่ยเวลาหนูขี่มอเตอร์ไซค์ไปเจอแดดเจออะไรจัดๆเนี่ยมันจะกลายเป็นรอยดำได้ เพราะฉะนั้นกันแดดจำเป็นมากๆเลยนะคะ เนี่ยเม็ดเล็กๆนี่เราจัดการเอาออกได้หมดเลย
ค่ะ
นี่เม็ดเล็กแค่ไหนก็ออกได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหนูต้องบำรุงผิวให้แข็งแรงเนาะ ไม่งั้นเนี่ยรอยแดงๆนี่นะ ถ้าไปเจอแสง UV นะดำแน่นอนลูก และยังไม่พอตอนนี้นะ มันยังมีแสงสีฟ้า ในหน้าจอมือถือหน้าคอมพิวเตอร์ ทุกที่มีรังสี UV มีแสงสีฟ้าหมดเลย แม้กระทั่งกลางคืนนะ ที่หนูไปเที่ยวดิ้งแดงดังพวกแสงสีพวกนั้นเนี่ยทำให้หน้าเราหมองคล้ำได้ ทำให้รอยสิวเราเข้มขึ้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าหนูไม่อาบน้ำแล้วนอนนะคะ หนูต้องทากันแดดตลอดเลยนะลูก บางคนเข้าใจผิดคิดว่าทาเฉพาะกลางวันรอบเดียวไม่เพียงพอนะลูก การทาครีมกันแดดตอนเช้าไม่เพียงพอที่จะปกป้องผิวเราตลอดทั้งวัน เราจะต้องทาซ้ำระหว่างวันด้วยเนาะ แล้วยิ่งเราเป็นสิวเนี่ย การเลือกครีมกันแดดสำคัญมากๆ เพราะถ้ามันเนื้อหนา หรือหนูไปทารองพื้น เบส cushion BB พวกเนี้ยมันจะยิ่งอุดตันไปกันใหญ่ ก็ทำให้หนูเป็นสิวอุดตันซ้ำซากไม่หายสักทีเนาะ เพราะฉะนั้นต้องเลือกครีมกันแดดที่เนื้อละเอียดไม่อุดตัน ไม่ทำให้เกิดสิวใหม่นะคะ และควรจะพ่นสเปรย์น้ำแร่กันแดดเพิ่มระหว่างวันด้วย เพราะการทาครีมกันแดดตอนเช้าไม่เพียงพอที่จะปกป้องผิวเราตลอดทั้งวันนะคะ บางคนเข้าใจผิดคิดว่าทาแค่ตอนเช้าก็พอไม่พอนะลูกนะ เหงื่อใครออกครีมกันแดดก็หายหมดแล้วนะคะ นี่คลีโอเราละเอียดมากเม็ดเล็กมากนะคะ ตอนนี้เม็ดเล็กสุดๆเลย เราก็ออกได้เนาะ เอาออกได้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทนไหวนะลูก ถ้าไม่ไหวบอกนะคะ
ค่ะ
ต้องเคลียร์ออกค่ะ สิวอุดตันนะคะ ถ้าเราไม่เอาออกมันก็จะเป็นเม็ดตุ่มๆนูนๆอยู่แบบนั้น และทำให้ผิวของเราไม่เรียบเนียนเนาะ ที่สำคัญเราต้องรีบบำรุงผิวของเราให้แข็งแรง ถ้าผิวของเราแข็งแรง เราจะกลับมาเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำยากขึ้นนะคะ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับผิวพรรณ
นะ
สามารถถามได้เลย ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะน้องการ์ตูน กดละเอียดมากค่ะ เม็ดเล็กแค่ไหน เราก็เอาออกหมดเลย เพราะว่าถ้าเม็ดเล็กๆ เราไม่เอาออกนะคะ เวลาเราลูบหน้าค่ะ มันก็จะเป็นตุ่มๆ หน้าเราก็จะไม่เรียบเนาะ แล้วยิ่งเวลาเราแต่งหน้านะคะ ถ้าเป็นรอยดำ เรายังสามารถใช้ เขาเรียกอะไรนะ รองพื้นหรืออะไรมาปิดได้ แต่ถ้ามันเป็นตุ่มๆนูนๆ หนูจะปิดยังไงได้ ใช่ไหมลูก เพราะมันเป็นตุ่มนูนขึ้นมานะ มันปิดไม่ได้ และยิ่งถ่ายรูปหรือมีแสงสะท้อนมีเงามันเห็นเลยว่าหน้าเราอ่ะเป็นตุ่มๆนูนๆมันไม่เรียบเนาะลูกเนาะ นี่ค่ะมาที่คลีโอนะคะ เคลียร์สิวนะคะ แค่200 บาท ถูกเวอร์นะคะ ถูกและดีอุปกรณ์ของเราผ่านการฆ่าเชื้อ น้ำยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ยังไปอบตู้ความร้อนอีกสะอาด มั่นใจนะคะ ปลอดภัยสบายใจได้เนาะ แค่200 บาทเนาะ ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวมาปรึกษากันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจัดการให้ได้ทุกปัญหาผิวเลยจ้า ไม่ว่าจะเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ เราจัดการได้หมดเลย กดสิวละเอียดมากแม่นะคะ ออกหมดทุกรูขุมขนเลยจ้า แต่ต้องเป็นสิวหัวเปิดเนาะ และที่สำคัญเห็นไหมคะ กดสิวแล้วมันจะไม่เหลือรอยดำเลย รอยแดงพวกเนี้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็หายนะคะ เดี๋ยวเราจะฉายแสงต่อพวกรอยแดงพวกนี้หายหมดเลยค่ะ ออกหมดเลย อยากให้เห็นใกล้ๆนะ คือแบบเม็ดเล็กมากที่เราออกเนี่ย คือแบบออกหมดเลย ออกหมดเลยจริงๆนะลูก แล้วทำให้หน้าหนูอะ เวลาหนูไปล้างหน้าตอนเย็นนะ คือหนูจะสัมผัสได้เลยว่า เอ้ย ผิวมันเรียบขึ้นนะลูก จากที่ปกติแล้ว ที่หนูจับแล้วมันเป็นตุ่มๆนูนๆเนาะลูกเนาะ เจ็บไหมลูก
นิดหน่อยค่ะ
แต่พอทนได้นะลูกเนาะ
ค่ะ
พอทนได้นะคะ เนี่ยมันออกทุกเม็ดเลยค่ะ เป็นเม็ดเล็กๆนะคะ ออกหมดเลย นี่ค่ะ ใครมีคำถามเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำปรึกกันมาได้เลยนะคะ <laughs> ปรึกกันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็ยังมี เกมแจกรางวัลเนาะ แจกใหญ่ทุกวันที่1นะ มาเล่นเกมกันนะ มีคอร์สแจก มีของรางวัลแจก มีครีม แล้วก็ยังมีวิตามินบำรุงผิวให้อีกด้วย ฉลองครบรอบ 26 ปียังไม่พอมีเงินสดอีก 26,000 บาทนะคะ มาร่วมเล่นเกมกันเนาะ แล้วเราก็จะประกาศผู้โชคดีทุกวันที่1นะคะ
ติดตามไหมแสบตาไหมคะ
เนี่ย กดติดตามกดแชร์ไว้นะคะ
ไม่ค่ะ
ใครมีคำถามอะไรปรึกได้เลย เราเคลียร์เสด็จจริงๆนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เราเคลียร์สิวให้น้องเนาะ อายุ 19 เพิ่งเป็นสิวผดสิวผื่นเนี่ยประมาณ 3 เดือน เกิดจากฝุ่นผื่นคันความร้อนแน่ๆ เพราะว่าเป็นผดเม็ดเล็กๆเต็มหน้าไปหมดเลยนะคะ ไม่ได้เป็นสิวเม็ดใหญ่เลย เป็นเม็ดเล็กๆ แต่ยังไงเราก็ต้องเคลียร์ออก ไม่ออก ไม่กดออกนะคะ มันจะทำให้ผิวเราไม่เรียบ เป็นตุ่มๆนูนๆเนาะ ลูกสาวคลีโอแบบกดละเอียดมากแม่ออกหมดจริงๆ เม็ดเล็กแค่ไหนก็ออกหมดจริงๆ อยากให้เห็นนะคะ นี่ค่ะ เม็ดเล็กก็ออกแบบ ตาดีมากอะตาดีเวอร์นอกจากกดเก่งแล้วลูกสาวคลีโอต้องใส่ตาดีด้วยนะคะ ต้องใส่ตาดีมากเพราะมันเม็ดเล็กมากจริงๆเนาะใครมีปัญหาเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะ ไม่ต้องกังวลใจไปคลีโอช่วยได้ ไม่ต้องทนเครียดรีบมาปรึกกันเลย มาปรึกษาฟรีกันได้เลยนะคะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาก็ทักแชทปรึกทางแชทกันได้เลย ใครอยู่ไกลก็ไม่ต้องกังวล เราส่งครีมให้ได้นะคะ ใช้หัวเข็มสะกิด นิดเดียวไม่เจ็บเลยนะคะ เพื่อเปิดหัวแล้วก็จะได้เคลียร์ออกได้ง่ายๆนะคะ ออกหมดทุกเม็ดสะเด็ดทุกจุดเลยจ้า ลูกหลานนะคะที่เป็นสิวอยู่ตอนนี้ไม่ต้องไปเสียเวลาหาทดลองครีมต่างๆนะคะ บางคนเป็นหนักกว่าเดิมเพราะว่าไปทดลองครีมในเน็ตมาหน้าพังกว่าเดิมอีก แล้วที่สำคัญเป็นสิวต้องรีบจัดการให้เร็วที่สุด เพราะเราปล่อยไว้นานเนี่ยมันจะยิ่งสร้างความรำคาญไว้ให้กับเรา เพราะมันจะเหลือรอยดำรอยแดงแล้วก็หลุมสิวนะคะ ไอ้หลุมสิวเนี่ยจัดการยากที่สุดเลย ยิ่งบางคนปล่อยไว้นานเป็นหลุมลึกนะคะ และยิ่งปล่อยให้อายุมากยิ่งขึ้น โปรตีนคอลลาเจนในร่างกายไม่ค่อยมีแล้ว หลุมมันไม่ฟูแล้วนะคะ มันก็จะกลายเป็นหลุมสิวทำให้หน้าเราแบบไม่เรียบเนียนไปใหญ่เลย เพราะฉะนั้นเป็นสิวต้องรีบจัดการเลยนะคะ มาปรึกกันได้ที่คลีโอเลย ปรึกษาฟรีแถมแจกของดีให้ด้วยนะคะ เนี่ยเราเคลียร์ออกทุกเม็ดจริงๆ รอยแดงพวกนี้ต้องห้ามขาดกันแดดเด็ดขาด กันแดดสำคัญมากๆเลย ถ้าไม่ทากันแดด รอยแดงจะกลายเป็นรอยดำนะคะ ยิ่งเราขี่มอเตอร์ไซค์พอขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยอยากให้ใส่หมวกกันน็อกปิดหน้าขั้นสุดเลย ปกป้องผิวจากแสงแดดและยังปกป้องจากฝุ่นด้วย เวลาเจอฝุ่นถ้าล้างหน้าได้ให้รีบล้างเลย แต่ถ้าล้างไม่ได้ใช้ทิชชู่เปียกนะคะซับเบาๆ แล้วพ่นสเปรย์น้ำแร่กันแดดซันบีมนะคะ จะทั้งบำรุงแล้วก็ปกป้องผิวของเราด้วย เพราะว่าถ้าทากันแดดระหว่างวันหรือแต่งหน้าระหว่างวันเป็นเรื่องยากให้ซันบีมเป็นตัวช่วยในการฉีดพ่นนะคะ ง่ายมากๆเลย และเดี๋ยวเราจะฉีดให้น้องด้วยนะคะ นี่ออกทุกเม็ดสะเด็ดทุกรูขุมขนจริงๆเลย ใครมีคำถามอะไรปรึกได้เลยนะคะ เนี่ยถ้ามองไกลๆมองผิวๆเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลย แต่ดูสิออกมาเต็มเลยค่ะ ออกมาเต็มเลยจริงๆ เห็นไหมเอ่ย โอ้โห คือตาดีจริงๆอ่ะต้องยอมรับ <laughs> คือแบบลูกสาวคลีโอนอกจากจะเคลียร์สิวเก่งแล้วนะสายตาดีมากนะคะ สายตาดีมากบางทีเรามองไม่เห็นนะไม่น่าเชื่อ ดูสิมันเป็นเม็ดเล็กๆออกมาเต็มหน้าเลยลูก โอ้โห ออกทุกเม็ดสะเด็ดทุกรูขุมขนจริงๆนะคะ และทำให้ผิวของเราอะเรียบเนียนแน่นอน ใครมีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำไม่ต้องกังวลใจไป คลีโอเปิดมา 26 ปีแล้วนะคะ แล้วก็มี 12 สาขาทั่วประเทศ สะดวกสาขาไหนไปสาขานั้นเลย แล้วยังไม่พอนะคะ ปรึกกันทางแชทได้ ส่งครีมให้ทางแชทได้ กดตะกร้าในต่อๆก็ได้เลยนะคะ มีของแถมให้ทุกออเดอร์นะคะ โอ้ เคลียร์ สะใจจริงๆ เม็ดเล็กก็ออกหมดทุกเม็ดเลยนะคะ หลังจากนี้นะ ขั้นตอนดูแลผิวง่ายๆนะลูก ล้างหน้าให้สะอาด บำรุงผิวให้แข็งแรง และปกป้องผิวจากแสงแดด แค่นี้นะคะ คือสิ่งที่เราควรจะต้องทำตลอดชีวิต แล้วผิวของเราจะได้ห่างไกลจากฝ้ากระจุดด่างดำเนาะ โอเค ตอนนี้เคลียร์สิวเสร็จแล้ว เราก็จะลงครีมสมานผิวให้น้องนะคะ เป็นสูตรของคลีโอเอง ลงครีมสมานผิว เดี๋ยวพี่พิงจะลงครีมสมานผิวให้น้องนะคะ จะช่วยสมานผิวที่เราเพิ่งกดสิวไปนะคะ ลดการอักเสบของผิวเนาะ นี่ค่ะ ค่อยๆทาให้ทั่ว ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวรอยแดงประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็จะหายนะคะ ที่สำคัญเดี๋ยวเราก็จะพ่นสเปรย์น้ำแร่กันแดดให้น้องด้วย ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนแดดแล้วจะกลายเป็นรอยดำนะคะ พอลงครีมสมานผิวแล้ว เราก็จะลงอะโลเวล่าเข้มข้นเพื่อบำรุงผิวให้แข็งแรงขึ้น ก่อนที่เราจะฉายแสงให้น้องนะคะ ตัวฉายแสงของเราจะช่วยลด สิวนะ จะช่วยสมานแผล ช่วยลดการอักเสบของสิว ช่วยลดรอยแดง ลดรอยดำเนาะ เดี๋ยวเราจะฉายแสงให้น้องเป็นเวลา กี่นาทีนะลูก
20 นาที
20 นาทีนะคะ โอเคค่ะ นี่นะจ๊ะ สิว มาดูสิวของน้องกัน กดละเอียดมากแม่ ออกทุกเม็ด สะเด็ดทุกรูขุมขนเลย ออกหมดเลย ใครอยู่จังหวัดไหนนะคะ ปรึกได้นะคะ สิวอุดตันยังไงต้องเคลียร์ออก ไม่เคลียร์ออกมันจะเป็นตุ่มๆนูนๆอยู่แบบนั้น และทำให้ผิวของเราไม่เรียบเนียนเนาะ แล้วถ้าอยู่ไกลเราสามารถใช้ตัวผลัดเซลล์ผิวช่วยได้ นะคะ มันจะค่อยๆหลุดไป แต่ถ้ารากลึกๆ ยังไงก็ต้องกดสิวช่วย ไม่กดไม่หมดจริงๆค่ะ มันต้องกดเนาะ ใส่แว่นตาค่ะ ใส่แว่นตาให้น้องนะ นี่นะ แล้วเดี๋ยวเอาสิวให้น้องดูด้วยนะ ออกเยอะมากจริงๆ เม็ดเล็กๆ กดละเอียดมากแม่นะคะ ใครอยากกดสิวละเอียดแบบนี้ มาที่คลีโอเลยนะคะ มาที่คลีโอเลย ค่ะ วางไว้เลยลูก อ่ะ หนูฉายแสงให้น้องได้เลย ค่ะ แล้วเดี๋ยวน้องฉายแสง 20 นาทีเนาะ หลังจากนี้น้องก็จะกลับไปบำรุงผิว แล้วก็ทาครีมกันแดดนะคะ จำเป็นมากๆ ถ้าไม่ทาครีมกันแดดนะคะ มันจะทำให้รอยสิวเป็นรอยดำ โอเค ตอนนี้น้องกำลังฉายแสงอยู่นะคะ เดี๋ยวเราให้น้องฉายแสงก่อน 20 นาทีนะคะ แสงของเราจะมี 4 สีหลักนะ สีแดงจะกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดทำให้ผิวอมชมพู สีฟ้าเนี่ยจะช่วยฆ่าเชื้อสิวนะคะ ช่วยแบคทีเรียเชื้อราเชื้อไรเชื้อยีสต์ที่ทำให้เป็นสิวอยู่ตอนนี้เนาะ สีเหลืองก็จะทำให้หน้าผ่องสว่างกระจ่างใสขึ้น สีเขียวเนี่ยค่ะช่วยลดรอยดำเนาะ จากสิวเนี่ยค่ะ จะเวียนสีไปเรื่อยๆเลยนะคะ ครบ 20 นาทีได้ทุกสีเลยคุ้มมากๆ ครั้งละแค่ 800 บาท ถ้าซื้อเป็นคอร์สตกครั้งละแค่ 400 กว่าบาทเท่านั้นเอง ถูกและดีมีที่คลีโอนะคะ ใครมีคำถามเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ถามกันมาได้เลยนะคะ ปรึกกันมาได้เลย และวันที่ 1 นะคะ เรายังมีโปรแจกใหญ่เนาะ เล่นเกมกันนะคะ ทาง TikTok ไลฟ์สดตอน 2 ทุ่มนะคะ มีคอร์สแจกนะคะ เพราะว่าเราฉลองครบรอบ 26 ปีเนาะ เรายังมีรางวัลเงินสดอีกด้วยนะคะ เงินสดมูลค่า 26,000 บาท และคอร์สรักษาสิวฝ้ากระ ใครเป็นสิวที่ตัวที่อกที่หลังเราก็จัดการให้ได้ ใครเป็นฝ้าเป็นกระเป็นติ่งเนื้อเนาะ คลีโอจัดการออกให้ได้หมดเลยนะคะ และยังไม่พอขี้แมงวันไฝฝ้ากระขี้แมงวันนะคะ คลีโอจัดการออกแค่เม็ดละ 95 บาท ถูกและดีเวอร์นะคะ มาที่คลีโอเลยนะ ใครอยากใช้แสงแบบนี้นอกจากจะช่วยลดสิวแล้วทำให้หน้าผิวผ่องใสขึ้นอีกด้วย หรือคนที่ทำศัลยกรรมมาทำจมูกหรือทำตาตัวฉายแสงตัวนี้จะช่วยให้แผลผ่าตัดแห้งหายเร็วขึ้นและลดการเกิดแผลเป็นด้วยนะคะ ใครอยู่จังหวัดไหนนะคะ ทักทายกันได้ กดไลค์กดแชร์ทักทายกันได้นะคะ คลีโอเปิดมา 26 ปี และมี 12 สาขาทั่วประเทศเลยนะคะ ตัวฉายแสงตัวนี้สามารถทำได้บ่อย 3 วันทำ 1 ครั้งก็จะยิ่งทำให้สิวแห้งหายเร็วขึ้นนะคะ หน้าผ่องขึ้นสวัสดีพี่ตักกี้ด้วยนะคะ อยู่จังหวัดไหนทักทายกันได้วันนี้เชียงใหม่ร้อนมากนะคะ แล้ว PM 2.5 ก็ยังเยอะมากเหมือนเดิม ตอนนี้นะคะ ลูกค้าเป็นสิวผดสิวผื่นเม็ดเล็กๆที่เกิดจาก PM 2.5 กันเยอะมากนะคะ ถ้าใครมีตัว Acne Clear เป็นผดเป็นผื่นตรงไหนรีบทา Acne Clear เลย แล้วเช็ดออกนะคะ ทุกวันเช้าเย็นนะคะ มันจะทำให้ผดผื่นเม็ดเล็กๆเนี่ยลอกหลุดออกได้นะคะ โดยเฉพาะฝุ่น ผดผื่นที่เกิดจากฝุ่นไอความร้อนต่างๆนะคะ หลังจากนั้นล้างหน้าต่อด้วยโฟมค่ะ แล้วก็บำรุงผิวให้แข็งแรงนะคะ ครีมบำรุงของคลีโอครีมของเรา นอกจากจะทำให้ผิวแข็งแรงแล้วนะคะ มีทั้งอะโลเวล่าเข้มข้น วิตามินอีเข้มข้น และยังเพิ่มเซรามายด์นะคะ เพิ่มเกราะป้องกันของผิว แล้วก็อัลลานโทอิน ทำให้ผิวแข็งแรง ถ้าผิวของเราแข็งแรง เราก็จะกลับมาเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำยากขึ้นนะ ยังไม่พอเราต้องทาครีมกันแดดแบบถูกที่ถึง ทาทั้งกลางวันกลางคืน ถ้าเราไม่ได้อาบน้ำแล้วนอนก็ต้องทาด้วยนะคะ ตอนนี้น้องกำลังฉายแสงอยู่นะคะ ลดสิวผิวใสนะคะ ใครมีคำถามเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำทักทายกันมาได้เลย และอย่าลืมทุกวันที่ 1 นะคะ ตอน 2 ทุ่มนะคะ เราจะมีเล่นเกมแจกใหญ่ แจกคอร์สหน้าใสไร้สิวฝ้ากระ และยังไม่พอแจกเงินสดด้วยนะคะ มาเล่นเกมกันได้ตอน 2 ทุ่มนะคะ